สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไลล่าเจ๊สว่าง ครูจากโรงเรียนวัดทุ่งคา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง วันนี้จะมาจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ STEM ศึกษาค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่าสวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนนะคะอ่าเป็นไงบ้างวันนี้ที่บ้านฝนตกไหมลูก อ่าฝนตก เพราะฉะนั้นขอให้ลูกทุกคนระวังสุขภาพนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ในการป้องกันฝนไว้ด้วยนะคะอ่าทีนี้มาเข้าเรื่องของเรานะคะ จากที่ครูให้ลูกไปสำรวจนะคะความต้องการของน้องๆเด็กๆในโรงเรียน เพราะว่าใกล้จะถึงวันเด็กแล้วนะ แต่ละกลุ่มไปสำรวจหรือยังลูก อ่าสำรวจแล้ว เดี๋ยวครูจะถามว่าแต่ละกลุ่มไปสำรวจชั้นไหน แล้วก็น้องๆต้องการอะไรนะคะอ่ากลุ่มที่หนึ่งน้องๆต้องการอะไรลูก อ่าต้องการของเล่น ของขวัญของเล่นอ่ากลุ่มที่สองน้องปสามปสี่ต้องการอะไรลูก ของขวัญอะไรอีก ของเล่นอะไรอีกลูก สนามเด็กเล่นอ่ากลุ่มสามน้องปห้าต้องการอะไรลูก
เพราะว่าต้องการชุดใหม่ครับ
อ่าชุดใหม่อะไรอีก
ของเล่นแล้ว
ของเล่นอ่า อะไรอีกลูก
สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นอ่ากลุ่มสุดท้ายน้องต้องการอะไรลูก
สนามเด็กเล่นใหม่
สนามเด็กเล่นใหม่อ่าอุปกรณ์กีฬาใหม่ อ่าดีมากภารกิจสำรวจของเรานะเพราะจากที่ลูกไปสำรวจแต่ละกลุ่มส่วนใหญ่เด็กๆต้องการอะไรลูก อ่าเด็กๆต้องการสนามเด็กเล่นต้องการของเล่นถูกไหมลูกอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำภารกิจกันนะคะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวครูล่าให้น้องดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูล่าจะให้พวกเราดูคลิปวิดีโอ แล้วดูว่า คลิปวิดีโอนี้สื่อถึงอะไรบ้างนะคะสื่อถึงอะไรแล้วก็ต้องการอะไร มีอะไรบ้างที่ให้ข้อคิดกับเรานะคะ อ่าตั้งใจดูนะลูก
สุขใจเหลือเกินรักเพลินสดใส มอบรักให้เธอ ใจฉันเพลิ ลอย หากเธอยังคอยฉันคอยอุ่นใจ หกนาฬิกา แอบมาพบเธอ เจอกันทุกทีโสภีงามแท้ ไม่แพ้เทวี
อ่าโอเควิดีโอเราจบไปเรียบร้อยแล้ว ประโยคสุดท้ายภาพสุดท้ายว่ายังไงลูก อ่าคิดถึงชิงช้านะคะ จากที่ดูคลิปวิดีโอนะคะ ลูกเห็นอะไรบ้างในคลิปลูก อ่าเด็กเด็กเล่นอ่าเด็กเล่นอ่าของเล่นแบบเก่าๆอยู่วิ่งเล่นกระโดดยาง อ่า แล้วก็ไม่มีของเล่นใหม่ๆของเล่นเป็นยังไงลูกที่มีอยู่อ่าเก่าชำรุดทรุดโทรมนะคะอ่าวันนี้เมื่อเรารู้ความต้องการของเด็กๆแล้วแล้วรู้สภาพปัญหาแล้วนะครูและมีกิจกรรมให้ลูกทำนะมีกิจกรรมให้ทำในวันนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูว่ากิจกรรมอะไรนะคะ อ่า อ่ากิจกรรมนี้มีชื่อว่า
สนาม
อ่าสนามเด็กเล่นวิถีธรรมชาตินะคะอ่านี้กิจกรรมของเรานะคะเดี๋ยวครูล่าจะแจกใบกิจกรรมให้แต่ละกลุ่มและในแต่ละกลุ่มนี้ใบกิจกรรมนะให้ครบทุกคนลูกอ่าถึงแม้ว่าเราจะทำงานกลุ่มนะคะแต่ใบกิจกรรมนี้อ่าให้คนละชุดไปเลยนะแล้วระดมความคิดช่วยกันนะคะ อ่าโอเคกลุ่มที่หนึ่ง อ่าตัวแทนออกมารับใบงานเลยลูก อ่าออกมารับอ่าใบกิจกรรมนี้มีชื่อว่าสนามเด็กเล่นวิถีธรรมชาตินะคะคุณครูมี อ่าสถานการณ์นะสถานการณ์ให้กับเราอ่าเดี๋ยวแต่ละกลุ่มนะอ่าศึกษาสถานการณ์สถานการณ์ว่ายังไงลูก
นักเรียนและเพื่อนร่วมรุ่นซึ่งเป็นศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้กลับมาเยี่ยมโรงเรียนและ พบว่าโรงเรียนมีสนามเด็กเล่นเก่าๆ แล้วนำมาอุปกรณ์เครื่องเล่นในสนามเด็กเล่น ในฐานะนักเรียนเป็นประธานรุ่นและเป็นวิศวกรให้นักเรียนออกแบบเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่น เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการเด็กแบ่งปันรอยยิ้มและความสุขให้แก่น้องๆ เพื่อสร้างเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่นอย่างน้อยสามชนิด ในพื้นที่ที่กำหนด โดยมีเงื่อนไขว่า เครื่องเล่นมีความเหมาะสมเสริมสร้างพัฒนาการ สามารถใช้งานได้ มีความคงทนปลอดภัยและเป็นสนามเด็กเล่นวิถีธรรมชาติ
อ่าคราวนี้จากที่ลูกศึกษาสถานการณ์นะ สถานการณ์มีอยู่ว่า อ่าพวกเราเนี่ยอ่าเป็นศิษย์เก่าจบไปแล้วนะ มาเยี่ยมโรงเรียนแล้วโรงเรียนเป็นไงลูกยังอ่ายังขาดความพร้อมของสนามเด็กเล่น ยังขาดเอ่อเครื่องเล่นต่างๆ ในสนามเด็กเล่น เครื่องเล่นชำรุดบ้างนะคะ เราในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าและเป็นวิศวกรอ่า อ่าภารกิจของเราก็คือสร้างสนามเด็กเล่นให้กับน้องๆนะคะ โดยมีเครื่องเล่นอย่างน้อย สามชนิดนะคะ ในพื้นที่ที่กำหนดไว้นะ เราจะมีพื้นที่กำหนดไว้ให้ด้วย และสร้างเครื่องเล่นอย่างน้อยสามชนิด โดยอ่ามีเงื่อนไขลูก มีเงื่อนไขว่าเครื่องเล่นมีความเหมาะสม เหมาะสมในที่นี้คือเหมาะสมกับ วัยอ่าถูกต้องนะคะ เสริมสร้างพัฒนาการอ่าพัฒนาการสี่ด้านก็คือ อ่าร่างกาย อารมณ์ สังคมและสติปัญญานะคะ ต่อไปเงื่อนไขอะไรอีกลูก สามารถใช้งานได้ คงทน
ปลอดภัย
ปลอดภัย และเป็นสนามเด็กเล่นวิถีธรรมชาติอ่าวิถีธรรมชาติ แสดงว่าลูกเข้าใจคำว่าวิถีธรรมชาติไหม เป็นยังไงลูกวิถีธรรมชาติ
วัสดุ
จากอ่าวัสดุทำจากธรรมชาติเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเก่งมากนะคะอ่าทีนี้เมื่อกี้เราศึกษาสถานการณ์แล้ว ให้ลูก ดูในใบกิจกรรมลูกนะคะอ่าแล้วคุณครูจะให้ลูกวิเคราะห์ปัญหาว่าจากสถานการณ์ เกิดปัญหาอย่างไรนะคะ แล้วก็เรามีวัตถุประสงค์ของปัญหาและมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไร จากสถานการณ์ให้ลูกวิเคราะห์ปัญหาออกมา แล้วก็บันทึกลงในใบกิจกรรมนะครูล่าให้เวลาสักสามนาทีในการ วิเคราะห์ปัญหานี้นะคะลงมือทำลูก ลงมือทำได้เลยนะคะ ตอนนี้ลูกๆวิเคราะห์ปัญหานะคะ อ่าครูได้เวลาสามนาที อ่าแต่ละกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันลูก อ่าแต่ละกลุ่มร่วมด้วยช่วยกัน อ่าตอนนี้เราวิเคราะห์ปัญหาหลักก่อนนะคะ อ่าวิโอเคเสร็จแล้วยังลูก เสร็จแล้วยังคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะจากสถานการณ์เราพบว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างลูก
ปัญหาคือเด็กในโรงเรียนมีของเล่นที่เก่า
เออนะเด็กในโรงเรียนมีของเล่นเป็นไงลูก เก่า ชำรุด ทรุดโทรมอ่าเราจะมีวิธีแก้ปัญหาได้อย่างไรคะ เออเราสร้าง อ่าสร้างขึ้นมาใหม่ปรับปรุงซ่อมแซมขึ้นมาใหม่นะคะเราทำคนเดียวไหมลูก เออเราไม่ทำคนเดียวเราช่วยกันนะคะ อ่าต่อไป อ่าคราวนี้ ถ้าเราจะสร้างลูกเราจะสร้างใหม่ขึ้นมาเราจะปรับปรุง เราจะต้องมีองค์ความรู้นะคะมีประสบการณ์มีหลักการอ่าคราวนี้ในใบกิจกรรมข้อที่สองนะคะอ่าคุณครูให้ลูกบันทึกปัจจัยอะไรบ้างนะคะที่ทำให้ลูกออกแบบเครื่องเล่นได้อย่าง เหมาะสม คงทนปลอดภัยและ เป็นไปตามวิถีธรรมชาตินะคะ แล้วก็เราใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องใดบ้าง วิทยาศาสตร์ใช้ในเรื่องใดคณิตศาสตร์ใช้ในเรื่องใดนะคะ ข้อนี้ครูให้เวลาลูกอีกสามนาทีนะคะให้เวลาอีกสามนาทีในการ รวบรวมข้อมูลว่าเราจะต้องมีปัจจัยใดบ้างในการสร้าง นะคะ อ่า มีปัจจัยอะไรที่จะทำให้ตรงตามเงื่อนไขของเรานะใช้หลักการวิทยาศาสตร์อะไรบ้างนะอ่าแต่ละกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันลูก ให้เวลาสามนาที นะคะ อ่าเรามา ระดมความคิดกันก่อนเราต้องใช้เอ่อเราต้องคำนึงถึงปัจจัยอะไรบ้างลูก
วัสดุ
เออวัสดุที่ใช้ อ่าอะไรอีก ฐานที่มั่นคงให้มีความคงทนหลักการทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อะไรบ้าง เรื่องอะไร
รูปทรงเลขา
เออเรื่อง
รูปทรงเลขา
รูปทรงเลขาคณิตเรื่อง
คาน
เครื่อง อ่าเครื่องกลอย่างง่ายอ่ามีอะไรบ้างเครื่องกลอย่างง่ายอย่างเช่น คาน รอกพื้นเอียง สกรูล้อและเพลาอ่าอันนี้ก็คือ หลักการที่จะมาช่วยเราในการสร้างเครื่องเล่นนะคะอ่าต่อไป อ่าต่อไปลูกเวลาเราสร้าง อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราลงมือทำเลยไหมคะ อ่าเรายังไม่ลงมือทำนะคะเราต้องทำยังไงก่อนลูก เออเราต้องออกแบบก่อนนะทำอะไรก็แล้วแต่สร้างอะไรก็แล้วแต่นักวิศวกรนะต้องออกแบบก่อนนะไม่ใช่ว่าลงมือสร้างเลยนะคะอ่าภารกิจข้อที่สามแต่ละกลุ่มออกแบบเครื่องเล่น อย่างน้อยกี่ชนิดลูกตามเงื่อนไข อ่าสามชนิดแต่ละคนออกแบบของตัวเองก่อนลูก อ่าเมื่อออกแบบของตัวเองเสร็จแล้ว ให้เลือกแบบที่ดีที่สุดสาม สามแบบขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อยสามแบบเนี่ย วาดลงใน กระดาษ ร้อยปอนด์อันใหญ่อันนี้นะคะแต่ลูกต้องวาดของตัวเองก่อนนะพอวาดของตัวเองเสร็จปุ๊บ เลือกมาเลือกของที่ลูกออกแบบในกลุ่มวาดลงบนกระดาษร้อยปอนด์ แผ่นใหญ่แผ่นนี้นะแล้วเดี๋ยวคุณครูล่าให้ แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอแบบที่ออกเอาไว้นะคะโอเคไหมลูก อ่าเดี๋ยวเราจับเวลาสิบนาทีนะเดี๋ยวจะให้ลูกออกแบบนี้ใช้เวลาสิบนาทีนะก่อนอื่นลูกออกออกแบบของตัวใครตัวมันก่อนนะของตัวเองก่อน แล้วหลังจากนั้นระดมความคิดเลือกของในกลุ่มแล้วใส่ลงในกระดาษร้อยปอนด์นะคะอ่าเดี๋ยวเราจับเวลาสิบนาทีนะคะจับเวลาสิบนาที ออกแบบเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้ว อ่าออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะประเดี๋ยวคุณครูจะสุ่มอ่าสุ่มดีกว่า สุ่มตัวแทนออกมานำเสนอนะกลุ่มกลุ่มเอาสักอ่าสองกลุ่มนะสองกลุ่มออกมานำเสนอแบบร่างของตัวเองนะคะอ่า นะคะแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะสุ่ม อ่าโอเค กลุ่มเรามีกี่กลุ่มลูกอ่าสี่กลุ่มมีกลุ่มอะไรบ้าง อะตอมพลูโต เนปจูนและ แมกมานะคะอ่าทีนี้ดู พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้ว อ่า ตรงกับทีมเราพอดีเลย กลุ่มไหนกลุ่มไหนกลุ่มไหน อ่ากลุ่มไหนลูกกลุ่มไหน อ่า เรียบร้อยแล้วพร้อมไหมลูก พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
อ่าพร้อมครับอ่าโอ
สวัสดีครับคุณครูที่เคารพและเพื่อนๆทุกคนผมเป็นตัวแทนจากกลุ่มอะตอมจะมานำเสนอการออกแบบชิ้นงานจากชิ้นงานสนามเด็กเล่นจากวิถีธรรมชาติ ในชิ้นงานของพวกผมมีสามชนิดคือหนึ่งม้ากระดก คานมันคานมันทำมาจากจากไม้ ที่นั่งทำมาจากไม้หรือยางรถยนต์ครับ แล้วก็สองเป็นชิงช้า คานมันทำมาจากไม้ที่ยึดทำมาจากเชือก แล้วก็ที่นั่งทำมาจากไม้หรือยางรถยนต์ก็ได้ที่เป็นวัสดุเหลือใช้ เอ่อใช้หลักการคานครับ แล้วก็สามเป็นม้าหมุนฐานมันทำมาจาก ไม้ ที่นั่งทำมาจากไม้หรือยางรถยนต์ก็ได้ แล้วก็ที่ยึดตรงที่นั่งทำมาจากเชือก อันเสาทำมาจากไม้ใช้หลักการ ล้อและเพลาครับ ขอบคุณครับ
อ่าเอาตัวแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่หรือไม่
ใช่
อ่าออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อลูก
ลงมือสร้าง
เออลงมือสร้างชิ้นงานนะคะอ่าลงมือสร้างชิ้นงานประเดี๋ยวลูกอันนี้ก็คือเป็น อุปกรณ์ที่แต่ละกลุ่มจะใช้สร้างชิ้นงานนะแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนออกมารับอุปกรณ์ลูก อ่าส่งตัวแทนออกมารับอุปกรณ์ อ่าหนึ่งชิ้ นะคะอ่าแต่ละกลุ่มดูอุปกรณ์เช็คอุปกรณ์ก่อนลูกมีอะไรบ้างในตะกร้าของเรามีอะไรบ้างเอ่ย อ่าอ่าเดี๋ยวคุณครูบอกก่อนว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นสื่อการเรียนรู้ที่มีชื่อว่า STEAM School Kit นะคะจะประกอบไปด้วย อ่าองค์ประกอบที่เป็นโครงสร้างพลาสติกอันนี้คือโครงสร้างพลาสติกลูกมีทั้งหมดกี่แบบเอ่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนะคะห้าแบบซึ่งความยาวจะไม่เท่ากันโอเคไหมลูกอ่าต่อไป มีอุปกรณ์มีอะไรอีกลูก อันนี้เขาเรียกว่าตัวเชื่อมอ่าตัวเชื่อมมีแบบไหนบ้างลูก ตั้งแต่ อ่าหนึ่งขา สองขา สามขา ห้าขา อ่าแล้วก็อันนี้ตัวล็อกนะคะอ่าโอเคแต่ละกลุ่มได้รับอุปกรณ์ เท่ากันลูกนะคะได้รับอุปกรณ์จำนวนที่เท่ากันและอีกชิ้นหนึ่งในการสร้างสนามเด็กเล่นนะเราต้องมีพื้นที่เพื่อเราจะกำหนดว่า เครื่องเล่นของลูกเนี่ยในสามชิ้นสี่ชิ้นที่ลูกสร้างมาเนี่ย ต้องอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดคือฟิวเจอร์บอร์ดอันนี้ อ่าจะล้ำไปพื้นที่บ้านเพื่อนได้ไหมลูกอ่าล้ำไปพื้นที่บ้านเพื่อนไม่ได้ ล้ำไปที่วัดก็ไม่ได้โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ใช่ว่าสร้างแล้วใหญ่เกินไปลูกดูพื้นที่ของเราด้วยนะคะอ่าโอเคพร้อมหรือยัง อ่าพร้อมแล้วอ่าแต่ละกลุ่มลูก ลงมือทำค่ะ อ่าโอเคทุกกลุ่มชิ้นงานเราเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วครับ
อ่าชิ้นงานเราเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปลูกอ่าเราให้น้องเล่นเลยไหมคะ
ยังครับ
อ่ายังขั้นต่อไปคุณวราจะให้ลูกทดสอบชิ้นงานนะว่าชิ้นงานที่เราทำมาตรงตามเงื่อน ไขหรือไม่นะทดสอบชิ้นงานแล้วบันทึกลงในใบกิจกรรมนะแต่ละกลุ่มบันทึกลงในใบกิจกรรม ทดสอบถ้าเกิดว่าเราทดสอบแล้วชิ้นงานของเรามีปัญหา ทำยังไงลูก เออแก้ปัญหาแก้ไข แล้วบันทึกด้วยว่าชิ้นงานเรามีปัญหาอะไรเรามีการแก้ไขอย่างไรนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ลูกลงมือทดสอบชิ้นงานนะคะ ให้เวลาสามนาทีลูกนะคะแล้วกลุ่มไหนที่ชิ้นงานมีปัญหาให้แก้ไขครูล่าจะให้ระยะเวลาในการแก้ไขนะคะ ลงมือทดสอบชิ้นงานได้เลยลูก อ่า โอเค ตัวตรงแต่ละกลุ่มทดสอบชิ้นงานเสร็จแล้วยังลูก อ่าเสร็จแล้วนะคะชิ้นงานเราเป็นไปตามเงื่อนไขหรือไม่ อ่าเป็นไปตามเงื่อนไขแล้วกลุ่มไหนไม่เป็นก็ลูกบันทึกให้เรียบร้อยแก้ไขให้เรียบร้อยพร้อมที่จะ นำเสนอนะคะเดี๋ยวครูราจะให้แต่ละกลุ่มนำเสนอนะคะ ชิ้นงานที่ลูกได้ทำร่วมกันทำสนามเด็กเล่นให้กับน้องๆน้องๆก็จะได้มีรอยยิ้มแล้วก็ มีความสุขนะคะอ่าโอเค พร้อมหรือยังลูก อ่าบันทึกเสร็จแล้วนะ พร้อมที่จะนำเสนอหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วอ่าทีนี้ รอบนี้ครูล่าไม่สุ่มแล้วนะคะแต่ ให้ อาสาสมัคร เราทำชิ้นงานออกมาแล้วแต่ละกลุ่มหลากหลายแล้วก็มีความสวยงามนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูล่าจะให้ แต่ละกลุ่ม อาสา ที่จะออกมาก่อนเป็นกลุ่มแรกนะคะอ่า อ่าสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวเราจะ นำเสนอผลงานตัวเองพร้อมหรือยังพร้อมอ่าพร้อมแล้ว นะคะอ่ากลุ่มไหน อาสาตัวเองที่จะออกมานำเสนอลูก มีไหมมีไหมอ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยเก่งมากพี่เมษา อ่าพี่เมษา มากเลยนะคะอ่าเชิญเลยลูกเอาชิ้นงานของลูกมาด้วยนะคะอ่าเยี่ยมเยี่ยมมากเลย ตอนแรกว่าถ้าไม่มีใครออกครูราจะสุ่มนะอ่าอ่านำเสนอก่อนเป็นกลุ่มแรกนะคะอ่าโอเค
สวัสดีค่ะคุณครูที่เคารพทุกคนและเพื่อนๆทุกคนวันนี้พวกกลุ่มพวกหนูจะมานำเสนอชิ้นงานสนามเด็กเล่นวิถีธรรมชาติค่ะ
ชิ้นที่หนึ่ง
ถือยึดถือออกมาเลยอ่าอ่าถือให้เพื่อนดูเลยชิ้นงานของเราสวย
ม้ากระดุกคึกคักคึกคักครับ
เออ
ทำมาจากไม้ครับตรงนี้ที่นั่งทำมาจากล้อยางครับ ใช้หลักของคานครับ
อ่าอันนี้ชิ้นที่หนึ่งใช้งานได้ไหมลูกใช้งานได้ไหม
ได้ครับ
อ่าใช้งานได้คงทนปลอดภัยไหมอ่าปลอดภัยนะคะอ่าชิ้นต่อไป
ได้ครับ ชิ้นที่สอง ชิงช้ากระชากใจครับ
อ่าอ่ามีชื่อด้วย
ทำมาจากไม้ครับที่นั่งทำมาจากล้อยางครับส่วนตรงนี้ทำมาจากเชือกอีโซ่ก็ได้ครับ ใช้หลักของคานครับ
อ่า
เดี๋ยว ม้าหมุนปันสุกครับอันนี้ ฐานทำมาจากไม้ครับส่วนที่นั่งทำมาจากล้อยางครับ ครับ
หวังว่าผลงานของพวกหนูเออขอโทษค่ะหวังว่าผลงานของกลุ่มพวกหนูจะทำให้น้องๆมีความสุขและ และได้ความรู้ กลุ่มพวกหนูขอจบความ <laughs> จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า นะคะอ่ามีอาสาสมัครมีอีกไหมอ่ะเดี๋ยวเราให้นำเสนอทุกกลุ่มเลยแต่ว่าอาสาสมัครก่อนในภาคนี้นะคะมีอีกไหมลูกอ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะค่ะอ่าผู้ฟังพร้อมไหมคะอ่าผู้ฟังพร้อมผู้พูดพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับ
อ่าเริ่มเลยลูก
สวัสดีคุณครูที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ผมจะมานำเสนอชิ้นงานวิ สนามเด็กเล่นวิถีธรรมชาติผมทำออกมาสามอย่างครับอย่างที่หนึ่ง ม้าหมุนครับ ตัวของฐานเนี่ยจะสร้างมาจากไม้และ ส่วนตัวของตัวเหวี่ยงจะสร้างมาจากเหล็กครับ และที่นั่งจะสร้างมาจาก ไม้ครับส่วนตัวยึดจะทำจะต่อด้วยเชือกครับวิธีการเล่นคือ ให้คือให้นักเรียนขึ้นไปนั่งแล้วก็หมุนครับ
โอเคอ่าทดสอบให้เพื่อนดูนะคะ
เอ่อเครื่องกลอย่างง่ายที่ใช้นะครับคือ ล้อและเพลาครับ
โอเค
เครื่องเล่นที่สองครับ ม้า ม้ากระโดดกระชากใจครับ ตัวของฐานนะครับจะสร้างมาจากไม้ส่วนตัว เครื่องเล่นนะครับจะทำด้วยไม้และที่นั่งจะสร้างด้วย ยางล้อรถยนต์ครับ เครื่องหลักเครื่องกลอย่างง่ายที่ใช้คือคานครับ
อ่าปลอดภัยไหมลูกตรงตามเงื่อนไขทุกข้อไหมครับ
ตรงครับ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า อ่าต่อไป
เครื่องเล่นที่สาม มา
ชิงช้า อะไรลูกเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิ้นที่สามอะไรเอ่ย
ชิงช้ามหาสนุกครับ
อ่า
ตัวของฐานเนี่ยจะสร้างมาจากไม้ครับส่วนตัว ที่ยึดเนี่ยจะทำด้วยเชือกและที่นั่งจะทำด้วย ยางล้อรถยนต์ครับส่วนเครื่องกลอย่างง่ายที่ใช้ที่นำมาใช้นะครับคือคานครับ ผมขอจบการเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ผมครับ
อ่าวันนี้จากกิจกรรมที่เราได้ทำลูกนะคะภารกิจของเราสำเร็จไหมลูกอ่าภารกิจของเราสำเร็จเราทำเครื่องเล่นอย่างน้อยสามชนิดแล้วก็มี อ่าเป็นไปตามเงื่อนไขก็คือ อะไรบ้างลูก มีความ เหมาะสมคงทนปลอดภัยเสริมสร้าง พัฒนาการแล้วก็เป็นเครื่องเล่นวิถีธรรมชาตินะคะเป็นยังไงบ้างลูกวันนี้กิจกรรมสนุกไหมคะ สนุก อ่าสนุกชอบไหมเอ่ย ชอบ อ่าชอบอยากเล่นแบบนี้อีกไหมลูก อยาก เล่นแบบนี้อีกโอเคนะทุกคนดีมากเอาวันนี้ตบมือให้ตัวเอง อ่า โอเคเยี่ยมมาก